สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ ก็คลิปนี้จะมาอธิบายนะครับ สอนลงโปรแกรม Python นะครับ พร้อมกับติดตั้ง library ของ OpenCV ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เราจะสอนถึงการเปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องอะไรก็คือเปิดกล้องเว็บแคมนะครับ เพราะว่า สำหรับงาน Python ที่ทำงานเกี่ยวกับ Raspberry Pi เนาะหรือว่าจะเป็นงาน Image Processing ก็คือ อ่าสำคัญเลยนะครับ Image Processing ก็คือจะเป็นจะต้องมีการเปิดกล้องให้ได้ เพื่อวิเคราะห์นะครับภาพหรือวิดีโอที่อยู่ต่อหน้านะครับเอามาคัดแยกวัตถุแยกสีอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วนี่คือ basic ต่อการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเขียน Python หรือ Image Processing บน Raspberry Pi นะครับ อย่างแรกเลยคุณจะต้องทำ ทำมันได้บนคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกให้เข้ามาที่ Google อ่ะถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมก็มาโหลดกันก่อนนะครับ พิมพ์ว่า Python นะครับ โอเค โอเค ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ไปที่ดาวน์โหลดครับผม โอเค ทีนี้ก็จะมีหลายเวอร์ชันนะ ที่เราเลือกกันนะครับ อันนี้คลิปนี้ถูกบันทึกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ในเดือนอกันยายนนะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดแปดจุดห้า ก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ โอเค ก็รอโหลดนะครับ อพอดาวน์โหลดจะเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่ลิงก์นะครับ อันนี้สำคัญมากนะ อย่าเพิ่งกดอะไรเลยนะครับ บางคนพลาดตรงตรงนี้แหละ แล้วก็ติดตั้ง library ไม่ได้นะครับ ให้กดตรงนี้ก่อน add python สามจุดแปด to path นะครับ แล้วก็กดค่อยกด install now นะครับ อ่า มันก็จะติดตั้งให้เรานะครับ อืมเพราะเมื่อกี้ความหมายของการกด add to path คือว่าเวลาที่เราจะติดตั้ง library ของ Python เนี่ย เราสามารถที่จะกดเรียก command prompt ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะว่าเราจะติดตั้ง command prompt คืออะไรนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เพียงเราเช็คตรงนี้และพิมพ์คำว่า idle นะครับ ก็จะแสดงว่า เสร็จแล้วนะครับ อย่างของผมก็จะมีหลายเวอร์ชันหน่อยนะครับ เราติดตั้งตั้งแต่ สามจุดเจ็ด แล้วมาที่ สามจุดแปด นะครับ โอเค ก็คืออย่างนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะ ทีนี้อีกวิธีการหนึ่งที่เช็คว่า มันสามารถที่พร้อมจะทำการติดตั้ง library เป็นขั้นตอนต่อไปนะ ก็คือ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ถือว่าติดตั้ง Python โอเคแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทดสอบว่าเราจะติดตั้ง library ได้อย่างไรนะครับ ก็พิมพ์คำว่า cmd นะครับ จริงๆคือ command prompt นั่นแหละนะครับ กดได้เลยนะครับ เราลองพิมพ์คำว่า Python ดูครับ อ่ะอย่างนี้ก็คือแสดงว่า เข้ามาแล้วนะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็คือจะเปรียบเสมือนเหมือนเราเข้าโปรแกรม Python นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้คือบางคนถ้าติดตั้งไม่ได้ก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะนะครับอ่าถ้าแบบนี้แสดงว่าผ่านนะครับ พิมพ์คำว่า exit นะครับ exit นะครับ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเพื่อออกมา แล้วเราจะมาติดตั้ง อ่า library ของ OpenCV เลยนะครับ พิมพ์คำว่า pip สาม install OpenCV ขีด Python อ่าก็จะเป็นลิงก์ที่สำหรับติดตั้ง OpenCV นะครับ library ที่เกี่ยวกับด้านภาพ การวิเคราะห์ภาพไปที่ Python นะครับ pip สาม นะครับมันจะเป็นตัวย่อนะครับ เหมือนเป็น เหมือนเป็น tool แบบหนึ่งอ่ะที่เอาไว้เรียกใช้นะครับ สาม คือ Python สาม นะครับ ถ้าเป็น สองจุดเจ็ด จะไม่จะเป็นคำว่า pip อย่างเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงสามเวอร์ชันสาม ขึ้นไปก็จะต้องพิมพ์ว่า pip สาม install OpenCV ขีด Python ก็ติดตั้งได้เลยนะครับ อ่ามันก็จะไปดาวน์โหลดมาอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะนะครับ เห็นไหมการติดตั้ง library ของ Python ง่ายมากเลยนะครับ เพียงพิมพ์คำสั่งที่ถูกต้องก็จะเสร็จแล้วนะครับ อ่ามีตัว NumPy เข้ามาช่วยด้วยนะครับ NumPy จะเป็น library ที่ อ่าถ้าเราพิมพ์ OpenCV ติดตั้งอ่ะมันก็จะแถมมาด้วยว่า NumPy num คือ number Py คือ Python นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือเข้าไปที่โปรแกรมได้เลยนะครับ สามจุดแปด เนาะ <coughs> อ่ะเราก็จะได้โปรแกรมมาแล้วนะครับ แล้วก็กด new file ดูนะ ก็จะเนี่ยเราเราถึงจะเขียนโปรแกรมได้นะครับผมจะลองทดสอบดูสิ test ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ อ่านี่คือโค้ดนะครับ พิมพ์ว่า import open เอ่อ ซี วี ทู นะครับ อ่าผมจะลองทดสอบดูนะว่าอ่าเราติดตั้ง OpenCV ใช่ไหมแต่เวลาเราเขียนโค้ดเนี่ย คำว่า import คือการเรียกใช้ library OpenCV แต่ว่าในการเขียนโค้ดเขาจะเรียกว่า OpenCV ว่า ซี วี ทู นะครับ กด run ดูนะครับ ถ้าผ่านก็แสดงว่าผ่านมาโอเค อย่างนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล้องกันนะครับ โดยผมจะมีโค้ดให้ครับ สักครู่นะครับ สวัสดีครับผมก็จะมีโค้ดพิเศษให้นะครับสำหรับที่เป็นลูกค้าของผมนะ ก็คือพิมพ์ไปที่โปรแกรมเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ผมจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า Open Camera ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โค้ดนี้นะครับ ก็เป็นการเรียกใช้ library OpenCV แล้วก็ NumPy ที่เราติดตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็จาก ซี วี ทู library ตัวนี้ก็จะมีการ Video Capture โดยจะเปิดโมดูลกล้องตัวที่ศูนย์ก็คือตัวที่ไม่ว่าจะเป็นเว็บแคมโน้ตบุ๊กก็คือศูนย์คือกล้องกล้องหน้าของคุณ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ถ้าไม่มีเว็บแคมก็เสียบ ยู เอส บี ก็จะเป็นกล้องหน้าของอุปกรณ์อันแรกนะครับ ก็เราตั้งชื่อว่า cam นะครับ while two นะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆ while loop ของ Arduino อะครับ เป็นฟังก์ชันที่ทำให้รู้จบนะครับ ก็คือเปิดกล้องคือแล้วก็อ่านกล้องมานะครับ เก็บโดยตัวแปรที่ชื่อว่า frame นะครับ ซี วี ทู ดอท show คือจะสร้างหน้าต่างขึ้นมา โดยเอาภาพที่ frame อ่านได้มาโชว์ แค่นั้นครับ แล้วก็ตัว k เท่ากับ ซี วี ทู ดอท wait key คืออาจจะมีการรอรอการกดจากคีย์บอร์ดนะครับ ถ้ากดไอตัว escape ก็คือตัว esc บนซ้ายบนคีย์บอร์ด ก็คือจะเบรกก็คือปิดหน้าต่างนะครับทำให้ปิดกล้องแล้วก็ปิดหน้าต่างไปด้วย เดี๋ยวเราลองมา run กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็จะเจอหน้าผม อ่า เปิดกล้องเรียบแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็โอเค เป็น basic พื้นฐานนะครับ ควรจะเปิดกล้องได้นะครับ โอเค โค้ดตามนี้นะ เมื่อกี้ผมก็จะพูดรีวิวว่าความหมายโค้ดแต่ละบรรทัดคืออะไรนะครับ ก็ลองไปศึกษาดู ลองทำตามดูนะครับ ถ้าคุณทำทำได้แล้วก็คือถือว่าคุณเริ่มต้นเข้าสู่ ImageProcessing แล้วนะครับสำหรับงานที่จะไปวิเคราะห์หน้าคน วิเคราะห์ คิว อาร์ Code วิเคราะห์สีของวัตถุก็จะมีการเขียนโค้ดเพิ่มเติมจากส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ย่อยๆขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวโปรดติดตามได้ครับ โอเค